สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chokanan แซ่ลี้ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสเก็ตภาพหัวต่อเบาะนะครับ หัวต่อเบาะที่ผมจะสเก็ตมีหน้าตารูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม SolidWorks แล้วนะครับ ให้เราเลือก New นะครับ ไปที่ Part กดโอเคครับ เราจะทำการสเก็ตนะครับ โดยใช้ Top Plane นะครับ โอเค สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ หนึ่งวง โดยรัศมีเท่ากับ แปด นะครับ เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราสร้าง Center Line ขึ้นมานะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้ Center Rectangular นะครับ เพื่อเราจะทำช่องว่างนะครับ กำหนดขนาดครับ เราต้องการให้มีระยะช่องของช่อง ต้องการให้มีระยะของช่องอยู่ที่ ห้า มิลลิเมตรครับ โอเค เมื่อเราทำการกำหนดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ trim นะครับ โดยใช้คำสั่ง power trim นะครับ คือตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราไม่ต้องการ เมื่อเสร็จเรียบร้อยคลิกถูกครับ โอเค แล้วเราก็ดึงชิ้นงานด้วยคำสั่ง extrude นะครับ โดยที่เราจะใช้ระยะ สิบสี่ มิลนะครับ แล้วก็มีความหนาที่ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ กดคลิกถูกเลยครับ โอเค เมื่อเราสร้างชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการสเก็ตภาพต่อนะครับ ให้เราเลือกที่ Top View ก่อนนะครับ คลิกที่พื้นผิวนะครับ แล้วก็กดไปที่สเก็ตนะครับ เลือกคำสั่ง Convert Entity นะครับ เพื่อที่เราจะทำการสเก็ตภาพต่อจากภาพสามมิตินะครับ เมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราสร้าง Center Line ขึ้นมาก่อนนะครับ สร้าง center line ขึ้นมานะครับ ทำการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ขนาดเราที่ไปสิบนะครับ โอเค เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้คำสั่ง mirror entity นะครับ โดยที่เราจะต้องการ ให้มัน ให้มันสะท้อนนะครับ โดยใช้เส้นศูนย์กลางเป็นตัวเป็นกระจกนะครับ Entity Mirror นะครับ คือเราต้องการเส้นไหนที่จะสะท้อนมาแล้วก็ Mirror About คือเส้นศูนย์กลางอยู่ที่ไหนนะครับคลิกเส้นศูนย์กลาง ก็จะขึ้นมาคลิกถูกครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปคือการกำหนดขนาดครับ กำหนดส่วนนี้เราต้องการที่ ห้า มิลครับ ส่วนนี้เราต้องการที่ สิบห้า มิลนะครับ โอเค แล้วเราก็จะทำการ trim นะครับ ตัดชิ้นส่วนที่ไม่ต้องการออกไป โดยเราจะใช้คำสั่ง trim to closest นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ เมื่อเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับ กดติ๊กถูกครับ โอเค แล้วเราก็จะทำจะใช้คำสั่ง extrude นะครับ ก็จะดึงชิ้นงานนะครับ ลองมาดูที่ด้านสามมิตินะครับ ดึงให้ถูกด้านนะครับ ที่ระยะ สิบสี่ มิลเหมือนกันครับ เท่ากันเลยติ๊กถูกครับ เมื่อเราได้ชิ้นงานเป็นรูปแบบนี้แล้ว เราจะทำการ fillet ครับ fillet ตัวนี้เราจะใช้คำสั่ง fillet full round fillet นะครับ คือเราจะคลิกที่ผิว ด้านบนนะครับ ที่ส่วนที่หนึ่งแล้วก็ส่วนที่สองจะคลิกที่ผิวด้านข้างนะครับ แล้วส่วนที่สามจะคลิกที่ผิวด้านล่างนะครับ เห็นเส้นสีเหลืองไหมครับ มันจะขึ้นมาว่าเราต้องการที่จะทำให้มันมนแบบนี้นะครับ คลิกถูกครับ อีกด้านหนึ่งทำเช่นเดียวกันนะครับ fillet แล้วก็คลิกพื้นผิวที่หนึ่ง พื้นผิวที่สอง แล้วก็สีชมพูพื้นผิวที่สามนะครับคลิกถูกครับ เมื่อเราได้รูปร่างชิ้นงานแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเจาะรูครับ โดยใช้คำสั่ง Hole Wizard ครับ รูที่เราจะใช้เป็นรูธรรมดานะครับ ก็คือใช้ hole ธรรมดานะครับ Standard คือ เอ เอ็น เอส ไอ Metric นะครับ แล้วก็ Type คือ D size นะครับ ขนาดไซส์คือ แปดมิลลิเมตรนะครับ โอเค ใช้คำสั่ง show all นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือก position ครับ ขอดูภาพด้านข้างนะครับ position นะครับ คลิกที่พื้นผิวนะครับ จะขึ้นเส้นวงกลมนะครับ มันจะไม่ขึ้นจุดศูนย์กลางมาให้เราต้องไป เอา เอาเมาส์ไปที่ที่ ขอบของส่วนโค้งนะครับ จะขึ้นศูนย์กลางมาให้นะครับเราคลิกที่ศูนย์กลางนะครับ เสร็จเรียบร้อยคลิกถูกครับ อ่าแล้วก็จะทำการเจาะรูเสร็จเรียบร้อยครับ แบบนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการลบมุมนะครับ โดยการใช้โปรแกรม Fillet นะครับ แต่เราจะใช้ constant radius นะครับ คือ คือรัศมี คงที่นะครับ เราใช้ที่สองมิลก่อนนะครับ ที่ส่วนนี้นะครับ กับส่วนนี้นะครับ ที่สองมิล คลิกถูกครับ และส่วนที่เหลือนะครับ เราจะใช้แค่หนึ่งมิลเท่านั้นนะครับ เป็นส่วน body ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ดูเลยนะครับพื้นที่ โอเคคลิกถูกครับ เรียบร้อยแล้ว ชิ้นส่วนของเราก็จะลบคมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตกแต่งสีนะครับ โดยเลือกตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกสี ผมอยากได้สี เป็นสีน้ำเงินละกัน น้ำเงินนะครับ แล้วเรายังสามารถที่จะเลือก วัสดุนะครับ ผมที่ผมจะเลือกนะครับ เข้ามาที่ Appearance Appearance นะครับ Color เลือกที่ Metal นะครับ ผมต้องการใช้ Steel ละกัน อยากใช้ อะไรก็เลือกได้เลยนะครับ ผมจะใช้ที่ Blue Steel นะครับ โอเค เป็นทองเหลืองนั่นเองนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีชิ้นงานประมาณนี้ครับ โอเค หัวต่อเบาะก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้ครับ ขอ เพราะฉะนั้นผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ